ดูเหมือนว่าดราม่าระหว่างพลอยเฌอมาลย์กับอดีตคนรักโต้งทูพีอาจจะมีต่อค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้มัมพลอยออกมาโพสต์ข้อความแรงเชิงพาดพิงแฟนเก่าแบบไม่ไว้หน้าก่อนจะออกมาขอโทษ ไม่นานหลังจากนั้นค่ะก็มีกระแสเมาส์สะพัดว่าทั้งคู่มีลุ้น return รักเพราะมีคนเห็นควงกันเดินห้างแถมกองเชียร์ก็แอบลุ้นสุดตัวว่าคู่นี้จะกลับมาหวานอีกไหมแต่ล่าสุดค่ะบรรยากาศดูจะเปลี่ยนอีกครั้งเมื่อพลอยโพสต์สตอรี่สุดแซ่บเป็นภาษาอังกฤษโดยมีความหมายว่ากรรมตามสนองทุกคนในที่สุดจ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 ักรวาลจะจัดให้ในแบบที่คุณสมควรได้รับในขณะเดียวกันค่ะหนุ่มโต้งก็ไม่เบาเลยโพสต์คำคมในเวลาใกล้เคียงกันเป็นภาษาอังกฤษเช่นกันค่ะโดยมีความหมายว่าคนที่ชอบลองดีใส่คุณไม่ได้แปลว่าเขาให้เกียรติคุณจริงๆหรอกและที่ชวนสงสัยไปกว่านั้นค่ะคือทั้งสองคนเนี่ยเปิดสตอรี่ด้วยคำว่าว้าวเหมือนกันเป๊ะเลยทำเอาชาวเน็ตจับตามองแรงว่านี่คือการส่งสารถึงกันใช่หรือไม่หรือกำลังเปิดฉากดราม่ารอบใหม่ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อต้องรอดูกันต่อไปนะคะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN